พระเจ้าปางมหาจักรพรรดินะครับ <coughs> โอ้ข้างบนมีดาว ทั้งเก้านะครับ ดาวนพเคราะห์แล้วก็มี <coughs> ซ้ายขวาก็มีเทวดาครับ ลดหลั่นลงมาก็เป็น เขียวๆนั่นน่าจะ น่าจะพระอินทร์นะครับ แล้วก็เทวดาสามหน้า แทน อันนั้นหรือเปล่า ตรีมูรติหรือเปล่า <coughs> แล้วก็ มีช้างเอราวัณครับ แล้วมีพวก พญานาค สัตว์หิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพญาครุฑนะฮะ แผ่นดูอีกรอบนะครับ ก็เป็นตอนที่แรงบันดาลใจมาจากพุทธประวัตินะครับ ตอนพระพุทธเจ้า ปราบทิฐิของพญาชมพูบดีนะครับ พระองค์ทรง เนรมิตนะครับ เป็นมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เหนือ พญาที่มีชื่อผู้นี้นะครับ เพื่อสะท้อนให้ผู้คนเนี่ยไม่ลุ่มหลงในอำนาจนะครับ